สวัสดีค่ะ จ๊อบ and จอย หมอลำพันลาย official ค่ะ ค่ะวันนี้มาตามคำครูค่ะ โอ้ยว่าแมน <laughs> ตบมุกเจ้าของเองจ้า <laughs> มาตามคำขอค่ะ ได้สัญญากับผู้บ่าวสุรเดชไว้นะคะ แต่ว่าบ่ได้เซ็นสัญญาดอกค่ะ <laughs> รับปากกับเพิ่นไว้ว่าอ่าสิร้องเพลงเจ็บแค้นแทนน้องให้เพิ่นฟังนะคะ ค่ะกะกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ ที่ขอเพลงเข้ามานะคะคันอ่าแฟนเพลงหรือว่า เอฟ ซี ผู้ใดอยากฟังเพลงอีหยังกะ ขอเข้ามาได้นะคะคันจ๊อบร้องได้จ๊อบสิร้องนะคะ ค่ะกะมื้อนี้มาร้องผู้เดียวบ่มีคู่มึงติล่ะ มีแต่ต้นไม้พุ่น มีแต่ต้นปาล์มอยู่ทางหลัง <laughs> บ่มีคู่ผู้ใดสิมาเป็นคู่ก็มาเด้อผู้ใดสิมาโอนอโอนอนำนะคะ ค่ะมื้อนี้พี่จ้อยบ่ได้มามาร้องผู้เดียวค่ะ ค่ะ แต่ว่าคันสิร้องแต่ท่อนเพิ่นเขียนให้ก็บ่คือเนาะค่ะ อ่ะเริ่มตั้งแต่ต้นละกัน แต่ว่าสิจำได้บ่ได้ก็อย่าว่ากันนะคะ <laughs> มันหลายปีแล้วอ่าจ๊อบก็ไปซ้อมมาอยู่ค่ะ อาจจะตำพุ่นตำพีหน่อยนึงก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ ผู้ใดร้องได้นำก็ร้องไปนำกันนะคะ จ้ามาฟังเบิ่งเลยค่ะ รับโทรศัพท์ ฮัลโหลเสียงโทรจากน้องได้ยินเสียงดังก้อง เป็นเสียงน้องห้องให้ซอยแน่ น้องโดนเขาหลอกอยู่เมืองบางกอกเหมือนถูกลอยแพ ทุกวันคืนกล้ำกลืนจนแย่ถูกเขารังแกบังคับขายตัว ยุ่งกัด <laughs> น้องเอ้ยเอ้ยนี่เนาะพอแต่ได้หูข่าวว่าน้องสาวละไปโดนเขาหลอกเด้อน้องเอ้ยเอ้ยจังแม่นเจ็บแค้นแทนน้องหลายเด้อ เอ้ยเอ้ยน้องนี่เนาะจังแม่นเสือคนง่ายเด้อเอ้ยเอ้ยจังแม่นชายหลวงหล่อน้ำตาคลอจังแม่นเสียใจเด้ เบิ่งน้องแน่เด้อ น้องเอ้ยลองว่ามาว่ามันเป็นจังใดเด้อน้องเอ้ยจังได้ไปเสียท่าลองเว้ามาเอ้ยสิหาทางซอยเว้ามาเบิ่งเด้อ เอ้ยเอ้ยคือมันเป็นกะละแม่นจังสี่ปีไกลนี่ละมีชายมาเกี่ยวเลี้ยวเบิ่งเพิ่นสั่งมางามเอาหายน้องเลยมาเข้า เศร้าห้องเถิดนาน้องจ๋าเอื้อยพอเข้าใจถึงสิเป็นจังใดเอื้อยสิได้หาทางไปซอยอย่าพึ่งกังวลเสียจนนั่งเมื่อใจลอยเอื้อยบ่ทิ่มบ่ปาบ่ปล่อยให้น้องน้อยคอยเอื้อยสิมา โอ้ยน้อ โอ้โอ้โอ้ยน้อ ละว่า ผู้ฟังเอ้ย เอื้อยเอ๋ยฟังเด้อน้องสิเว้าว่าสิ่งที่น้องได้ทำมา เขาตีขาพองตบต่อยมันเจ็บปวดบ่น้อยมันเจ็บปวดบ่น้อยน้ำตาย้อยอยู่บ่เศร้า เอื้อยเอ๋ย เอื้อยเอ๋ย น้องเอ๋ยใจเย็นๆดอกเอาไว้ แม่นสิเป็นดอกแนวใด น้ำลูบใจเอาไว้ก่อนในใจเอื้อยแห่งฮ้อนในใจเอื้อยแห่งฮ้อนปานถือค้อนแม่นทุบใจ น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยน้องเอ๋ย เอ้ยเอ๋ยจังแม่นน้องนี่มันสัวหลงหักเขาจนตามัวเกือบเสียโตนั่นเบิดท่ามาเครียดหลายแท้นะ มาเครียดหลายแท้นะ คิดอยากฆ่าแม่นโตตายเอ้ยเอ้ย นั่นแล้วนั่นแล้ว จ้า กะได้ซ้ำนี่นะคะเพราะว่าท่อนสุดท้ายจำบ่ได้แล้วค่ะ <laughs> ตำหน้าตำหลังก็อย่าว่ากันเด้อจ้าขอบคุณหลายๆนะคะที่ขอเพลงเขามานะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี นะคะแฟนคลับแฟนเพลงนะคะที่ซอยติดตาม จ๊อบ แอนด์ จอย นะคะหรือว่า จ๊อบ แอนด์ จอย หมอลำพันลาย Official นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสิบนิ้วใหญ่ๆซ้ำกล้วยไข่นี่แหละค่ะกราบสวัสดีค่ะ